อ่าครับนี่ครับเรามาแกง ป่ากันนะครับ นี่น้ำมันเดือดแล้วนะครับ นี่ครับใส่พริกแกงลงไปครับ คั่วครับหอมๆนะครับ หอมไหมหอมไหม ตะไคร้ข่า พริกพริกไทยกระเทียมหัวหอมนะครับ เราจะมาแกงป่านะครับ ไม่ใช่แกงปลานะครับ แกงป่า เราจะคั่วให้หอมแล้วกลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วครับ กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ กลิ่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า เริ่มหอมแล้วฮะ <coughs> แล้วเราก็จะใส่ เนื้อที่เราเตรียมมาแล้วครับ อืม อ่าใช้เวลาผัดให้คั่วให้ พวก เครื่องเทศให้เข้ากันก่อนฮะให้หอมก่อนนะฮะ ไม่ต้องไฟแรงมากนะไฟแบบปานกลางปานกลางนะฮะไฟไหมฮะปานกลางปานกลางนะครับ อ่าครับนี่ครับ เร่งไฟอีกนิดนึงนะฮะ อ่าโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อที่เราเตรียมมานะครับ อืม กลิ่นเริ่มมาแล้วโชยมาแล้วหอมมาแล้ว กลิ่นเริ่มหอมแล้ว อ่าครับนี่เราก็ใส่เนื้อที่เราเตรียมมานะครับ นี่ครับผัดเผ็ด นี่ครับหอมๆนะฮะเดี๋ยวเราก็จะได้มาทานกันนะครับ ต้องรอ ผัดสักประมาณสักยี่สิบนาทีก็น่าจะสุกดีแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวยังไง จะถ่ายคลิปต่อไปให้ชมฮะตอนที่ สุกแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามช่องชัยปีนเขาด้วยครับ ขอบคุณครับ